สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็ได้เวลาออกศึกนะครับสำหรับชบาแก้วนะครับณดินแดนล้านนาภาคเหนือของไทยในศึกฟุตบอลรายการนะครับ AFC Women Asian Cup ปี 2026 รอบคัดเลือกนะครับ ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญของทัพชบาแก้วนะครับ ก็เป็นทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกนั่นแหละครับสำหรับฟุตบอลประเภทหญิงนะครับ ครั้งนี้นะครับ เรามาร่วมส่งกำลังใจให้ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย ทัวร์นาเมนต์นี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายนครับ อีกเพียงแค่ 3 วัน ถึงวันที่ 5 กรกฎาคม ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ มีดังนี้นะครับ แมตช์ที่ 1 นะครับ ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับติมอร์เลสเตในวันที่ 26 มิถุนายน เวลา 19:30 น.ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีครับ แมตช์ที่ 2 นะครับ ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมอิรักนะครับ วันที่ 29 มิถุนายน เวลา 19:30 น.ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี แมตช์ที่ 3 นะครับ ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติมองโกเลีย ในวันที่ 2 กรกฎาคม 2568 เวลา 19:30 น.นะครับ ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี แมตช์ที่ 4 นะครับ ทีมชาติไทยเราจะลงสนามพบกับทีมชาติอินเดีย ในวันที่ 5 กรกฎาคม 2568 นะครับ เวลา 19:30 น.ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีนะครับ ทุกคู่นะครับมีการถ่ายทอดสดทาง YouTube ช้างศึก Facebook ไทยวูแมนฟุตบอลนะครับ ก็ให้กำลังใจกันได้ครับศึกนี้เป็นศึกใหญ่นะครับของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ ในการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมาได้เรียงนะครับ รายชื่อนักเตะทีมชาติไทยนะครับ ที่คิดว่านะจะเป็นรายชื่อที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสมกับอายุนะครับ ในการที่จะนะครับเดินทางไปสู่ฟุตบอลโลกปี 2030 นะครับ ตามอายุนักเตะและตามฝีเท้าตามระดับเกรดสโมสรนะครับ ที่ควรจะติดอยู่ในทีมชาติไทยของเรา ซึ่งก็อยู่ที่ว่านะครับทางการประสานงานนะครับ จะสามารถประสานงานได้ดีขนาดไหน ถ้าเกิดมีนักเตะชุดนี้อยู่ในทีมของเราครับ ผมคิดว่าเรามีโอกาสลุ้นนะครับ การนะครับไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในปี 2030 ได้อย่างแน่นอนครับ ซึ่งมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ กันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับ มิดฟิลด์วัย 23 ปี ถึงฟุตบอลโลกปี 2030 เขาจะอายุ 28 ปีครับ เบนจามินเจมส์เดวิสนะครับ เขาอายุ 24 ปี ถึงฟุตบอลโลกปี 2030 เขาจะอายุ 29 ปี สุพนัทเหมือนตานะครับ อายุ 22 ปี ถึงฟุตบอลโลกปี 2030 เขาจะอายุ 27 ปี โจนาธานเข็มดีนะครับ อายุ 23 ปี ถึงฟุตบอลโลกปี 2030 เขาจะอายุ 28 ปี เอเดรียนสคอกมานะครับ ตำแหน่งมิดฟิลด์ชาวสวีเดนนะครับ เชื้อสายไทย ปัจจุบันเล่นให้กับสโมสรมันโม FF ในลีกสูงสุดของสวีเดน ตอนนี้สคอกมาอายุ 20 ปีครับ ถึงฟุตบอลโลกปี 2030 เขาจะอายุ 25 ปี อเล็กซานเดอร์ ชัดชัยทองละเอียดนะครับ ฟูลแบ็กนะครับ อายุเพียง 18 ปีนะครับ จากสโมสรวาสเตโรส SK สวีเดน ถึงฟุตบอลโลกปี 2030 อเล็กซานเดอร์ ชัดชัยทองละเอียดจะอายุ 24 ปีครับ วัยนี้กำลัง peak เลยครับ 24 ปีจากยุโรปเนี่ย ซินวาแม็กเซสนะครับ ปีกซ้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพรีเมียร์ลีกนะครับ ถือว่าเป็น wonderkid ของอังกฤษเลยคนหนึ่งนะครับ ถ้าเรารีบดึงมาตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย จะเป็นผลดีอย่างมากกับทีมชาติไทย เพราะซินวาแม็กเซสมีโอกาสนะครับ ติดทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสูงมากนะครับ ตอนนี้นะครับแม็กเซสอายุ 15 ปี ฟุตบอลโลกปี 2030 นะครับเขาจะอายุ 20 ปี แม็กเซสเกิดวันที่ 15 มีนาคม 2553 ครับ คนต่อมานะครับ อาชิตพลคีรีรมนะครับ ถ้าเราอยากจะเสริมศูนย์หน้าควรเสริมตัวนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฟอร์มของอาชิตพลที่เยอรมันนี่ร้อนแรงมากครับ เขาเกิดวันที่ 21 ตุลาคม 2544 ครับ อายุ 23 ปี สังกัดสโมสรชวาเบนเอาส์บวกนะครับ ถึงฟุตบอลโลกปี 2030 อาชิตพลจะอายุ 28 ปีครับ พีรวัตรฟินบาวนะครับ นักเตะดาวรุ่งนะครับ จากสโมสรคาซูนะครับ ในลีกเยอรมัน พีรวัตรฟินบาวหรือฟินนี่เนี่ย น้องเขาเป็นนักเตะไทย 100%ครับ คุณพ่อคุณแม่เป็นคนไทย แต่เขาไปอาศัยอยู่ในเยอรมัน รูปร่างสูงใหญ่นะครับ สูง 2 เมตร เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ถ้าเราอยากจะได้นะครับเซนเตอร์แบ็กตัวสูงใหญ่ไซส์ยุโรป และมีประสบการณ์นะครับในลีกเยอรมันเนี่ย ควรจะเลือกฟินบาวอย่างยิ่งครับ ตัวใหญ่ครับ อัดกับอาหรับได้สบายครับ และปีที่แล้วฟินบาวได้ถูกเรียกตัวติดทีมชาติชุด U18 ทีมชาติเยอรมนีนะครับ ซึ่งนะครับตอนนี้น้องเขาอายุ 18 ปี ถึงฟุตบอลโลกปี 2030 ฟินบาวจะอายุ 23 ปี ซึ่งไม่รู้จะ peak ยังไงครับ อายุ 23 ปีเนี่ย ถือว่าเต็มที่แล้วครับสำหรับการค้าแข้งถือว่าอยู่ในวัยที่กำลังแข็งแกร่งที่สุดในฟุตบอลโลกปี 2030 นะครับ คนต่อมานะครับสกอตคอนสเตเบิล กลางตัวรับนะครับจากสโมสรดันดียูไนเต็ดทีมชื่อดังนะครับแห่งลีกสกอตแลนด์ และสกอตคอนสเตเบิลเนี่ย มีรายชื่อติดทีมชาติสกอตแลนด์รุ่น U17 ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นนักเตะนะครับสารพัดประโยชน์บริเวณกลางนะครับตัวรับรับรองครับให้สกอตคอนสเตเบิลมายืนหน้าพีรวัตรฟินบาวเนี่ย ผมบอกไว้เลยครับว่าเจาะยาก ตัวหน้านะกลางตัวรับเป็นนักเตะทีมชาติสกอตแลนด์นะครับ U17 แล้วก็นะครับเซนเตอร์แบ็กเนี่ยเป็นนักเตะทีมชาติเยอรมันนะครับก็คือฟินบาวเนี่ยเอามายืนตรงกลางสนามกับหลังหน้าประตูเนี่ย ผมคิดว่ากินยากก็แล้วกันครับสกอตคอนสเตเบิลเนี่ย นะครับก็ถือว่าอายุใกล้เคียงกับพีรวัตรฟินบาว ฟุตบอลโลกปี 2030 เขาจะอายุ 22-23 ปีพอดีครับ คนต่อมาครับ นักเตะที่มีโปรไฟล์แทบจะสูงสุด นะครับ ก็คือเข้าร่างขึ้นชุดใหญ่โอลิมปิกลียงทีมอันดับ 6 ของลีกเอิงซึ่งเป็น ท็อปลีกนะครับ1ใน 5 ของลีกบนโลกใบนี้นะครับ เอราวันกาดิเย่ครับปีกขวาหรือกลางตัวรุกจากโอลิมปิกลียงนะครับ เอราวันเกิดวันที่ 5 มกราคม 2549 ครับตอนนี้เขาอายุ 19 ปี และเคยมาติดทีมชาติไทยเราแล้วนะครับ 2 ครั้งนะใน U23 ได้เวลาที่จะดึงเขาขึ้นชุดใหญ่แล้วครับ ฟุตบอลโลกปี 2030 เขาจะอายุ 24 ปี 24 ปีกับนักเตะในยุโรปไม่รู้จะพีคไปถึงไหนครับ มันคือช่วงเวลาของเขาเลยนะครับที่จะต้องไปฟุตบอลโลกรุ่นนี้ เราควรจะเตรียมการตั้งแต่เนิ่น เพราะทีมชาติญี่ปุ่นเขาเตรียมเรียกนักเตะเขาไม่ใช่เตรียมเขาเรียกมาแล้วครับนักเตะ 19 ตัวจากยุโรป เพื่อเตรียมการสำหรับฟุตบอลโลกปี 2030 ที่ผ่านมาในนัดที่เจอกับออสเตรเลียนั่นแหละครับทีมฟุตบอลโลกปี 2030 ของเขาเขาเรียกมาแล้วครับ แต่เราจะไม่รวมตัวกันเลยนะ เอราวัณคือรุ่นของเขาครับ และชื่อเอราวัณเนี่ยช้างทรงพระอินทร์เนี่ยเป็นสิริมงคลกับช้างศึกเราอย่างยิ่ง นักเตะคนนี้แหละจะพาเราไปฟุตบอลโลกปี 2030 สำเร็จ เป็นครั้งแรกเขาอายุ 24 ปีครับถึงปีนั้นน่ะ คนต่อมาครับนักเตะที่พูดถึงกันเยอะและเขาคือวันเดอร์คิดของอังกฤษ เคยเล่นอยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ณวันนี้นะครับ เขาสังกัดสโมสรแอตเลติโกซาลูเกโนในลีก 3 สเปนนะครับ เขาคนนั้นคือจูดเบลครับ ตอนนี้เขาอายุ 21 ปีนะ ศูนย์หน้านะครับที่นะครับเล่น ทีมชาติอังกฤษชุดอยู่ต่างๆหลายรุ่น และเขาเป็นศูนย์หน้าในทีมเยาวชนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ นะครับคว้าแชมป์ทำประตูมาอย่าง ท่วมท้นมากมายนะครับจูดซุนซับเบลเนี่ยติดต่อไว้นะครับมาดามแป้งติดต่อไว้สักระยะหนึ่งแล้วแหละ นะครับตอนนี้นะครับคงจะ ค่อนข้างที่จะ ไม่หวังแล้วนะตอนนี้คงจะไม่หวังติดทีมชาติอังกฤษแล้ว ความหวังลดลงนะครับ ก็ควรเป็นช่วงจังหวะที่ดีเราควรติดต่อจูดเบลนะมาเป็นศูนย์หน้าเราอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับเฟลิกซ์พาชเคนะครับ จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับบุนเดสลีกานะครับ นักเตะคนนี้เนี่ย มายืนนะครับแทนเคนเนตดูเก้าได้เลย ถ้ามีเฟลิกซ์พาชเคนะครับแล้วมีสกอตคอนสเตเบิลอยู่ตรงนั้นนะบวกกับเบนเดวิดเนี่ย โอ้โหครับกลางเราผมไม่รู้จะพูดยังไงนะ เฟลิกซ์พาชเคสกอตคอนสเตเบิล เบนเดวิด กันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรอัดลงตรงนั้นเลยครับ ผมบอกไปเลยครับนี่คือ ด่านนะครับ ด่านช้างศึก ซึ่งยากนะครับที่คู่ต่อสู้เนี่ย จะต้านทานได้เลย นะครับ เฟลิกซ์พาสเคครับคือนักเตะ ที่เป็นดาวรุ่งนะครับในโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นลูกครึ่งไทยครับ คุณต่อมาครับแพทริกกุตตาฟสัน นะครับก็ยังเป็นศูนย์หน้านะที่ทำผลงานได้ต่อเนื่อง ก็หวังว่าแพทริกจะหายเจ็บนะครับ ถึงฟุตบอลโลกปี 2030 นะแพทริกกุตตาฟสันจะอายุ 29 ปี ทดไฟเที่ยวสุดท้ายของกุสตาฟสันแล้วครับ เขาเกิด 19 เมษายน 2544 คนต่อมาครับ เจ้าฟรองก์ปรเมศอาจวิไลจากจูบิโลอิวาตะนะครับในเจลีก2เนี่ย น้องเขาควรจะมีโอกาสได้มาติดทีมที่จะไปฟุตบอลโลก ซึ่งถึงฟุตบอลโลกเขาจะอายุ 32 ปี ซึ่งเป็นรถไฟขบวนสุดท้ายของปรเมศอาจวิไลแล้วครับ คนต่อมาขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับทีมชาติไทยของเรา นักเตะที่มี passion เต็มเปี่ยมนะครับนิโคลัสมิเกลสัน ลูกครึ่งไทยนะครับ เกิดวันที่ 24 กรกฎาคม 2542 เขาเป็นนักเตะรุ่นเดียวกันกับนากามุระนะครับกองหน้าสโมสรแรง กับนะครับทาเกฟุสะโคโบะนะครับจากเรือโซซิดัด ซึ่งตอนนี้นะครับ มิเคลสันเนี่ยอายุ 26 ปี ฟุตบอลโลกปี 2010 เขาจะอายุ 31 ปี เป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของมิเคลสันแล้วครับ ครั้งต่อไปก็จะอายุ 35 ปีคงลำบากแล้วแหละ นะครับ คนต่อมาครับ สุประโชคสารชาติหรือเจ้าเช็คของเราเนี่ย เกิดวันที่ 22 พฤษภาคม 2541 ตอนนี้อายุ 27 ปีครับ เมื่อถึงฟุตบอลโลกปี 2030 เนี่ยเขาจะอายุ 32 ปี เป็นฟุตบอลโลกเที่ยวสุดท้ายของเจ้าเช็คครับ ตรงนี้แหละครับเป็นจุดสำคัญ เช็คจะเป็นรุ่นใหญ่นะ ร่วมกับ นิโก้นะในการพาน้องๆไปฟุตบอลโลกครั้งนี้ อายุ 31-32 ปี ส่วนผู้รักษาประตูนะครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นปฏิวัติคำไหมนะครับสรานนท์อนุอินเนี่ย ก็มีอายุทั้งสิ้น ควรจะใช้ประสบการณ์ในการประคองไปเรื่อยๆ ส่วนตัวผู้เล่นที่สามารถที่จะไปฟุตบอลโลกได้แน่ๆนะครับ ก็คือสรวัตรโพสมันนะตอนนี้อายุ 18 ปี ฟุตบอลโลกปี 2030 เขาจะอายุ 23 ปี ภูมิระพีสิริบุญญาคุณครับจากโรงเรียนคาชิมะกาคุเอน นักเตะเหล่านี้นะครับจะอายุอยู่ระหว่าง 21 ถึง 23 ปี ซึ่งเป็นวัยที่เหมาะสม ในการลงสนามนะครับในการไปแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2030 ซึ่งตอนนี้เรายังไม่เคยขยับเอาผู้รักษาประตูนะครับ รุ่นเหล่านี้เนี่ยขึ้นมาทดลองในทีมชาติชุดใหญ่ของเราเลย ถ้าเรารู้ตัวว่าเราตกรอบแล้วแน่นอนนะฟุตบอลโลกปี 2026 เนี่ย ผมคิดว่านักเตะที่ผมไล่รายชื่อมานี้นะครับ ควรจะมีโอกาสนะ เข้ามาใน squad ทีมและเริ่มเตรียมตัวได้แล้ว เพราะญี่ปุ่นก็เตรียมตัวแล้วครับ มาเลเซียก็เตรียมตัวแล้วนะครับ เรียกนักเตะมานะครับ โอนตัวมาเต็มทีมเลยครับ และส่วนนะครับทางด้านอินโดนีเซียไม่ต้องห่วงเขาเตรียมอยู่แล้วครับ เวียดนามก็กำลังขยับ นักเตะเหล่านี้แหละครับที่ผมไล่รายชื่อมาเนี่ย จะเป็นนักเตะที่เราจะสามารถสู้เอเชียนะครับ สู้กับชาวโลกเขาพอได้ แล้วเราก็เติมมาอีกนะครับ สำหรับนักเตะที่เป็นรถไฟเที่ยวสุดท้ายจริงๆนะครับแพทริกกุตาฟสันนะ สุภโชคสารชาติ นิโคลัสมิโกสัน นักเตะเหล่านี้แหละครับเป็นรถไฟเที่ยวสุดท้ายเขาสำหรับฟุตบอลโลกนะ แต่สำหรับจูดเบลเอราวันกาดิเย่นะครับ หลายๆคนนะครับสกอตคอนสเตเบิลพิรวัตรฟินบาว ซินวาแม็กเซสนะครับอเล็กซานเดอร์ทองละเอียด แอดเดียนสคอกมานักเตะเหล่านี้แข็งแกร่งมากครับ ถือว่าพึ่งได้เลย แต่สำหรับนักเตะในไทยเรากันธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรเบนจามินเจมส์เดวิสสุพนัทเหมือนตาโจนาธานเข็มดี นี่คือของจริงครับ นี่คือของจริง อายุน้อยเป็นรุ่นของเขาเลย เจ้ากันธนวัฒน์เบนเดวิดสุพนัทเหมือนตาโจนาธานเข็มดี แอนเดรียสคอกมานะครับสกอตคอนสเตเบิลนะครับเอราวันกาดิเย่ นะครับแล้วก็ซินวาแม็กเซสนะครับ จูดซุนซับเบลนะครับแล้วก็เฟลิกซ์พาชเคนักเตะเหล่านี้ควรจะได้มารวมตัวกัน ถ้านักเตะเหล่านี้มารวมตัวกันเนี่ยผมบอกเอเชียก็เอเชียแต่ครับ ผมคิดว่าไม่ต้องไปกลัวเลยซาอุเราสู้ได้ แต่ที่สำคัญที่น่าห่วงมากคือตอนนี้เราเหลือแมตช์ในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ฟีฟ่าเพียง 4 แมตช์นะ เหลือเพียง 4 แมตช์นะครับ ถ้าเกิดเราตกรอบก็คือ 4 แมตช์จริงๆ ไม่มีสิทธิ์แข่งมากกว่านี้ก่อนจะคัดเลือกฟุตบอลโลก และนักเตะที่อยู่ต่างประเทศที่เป็นเด็กไทยเหล่านี้นะเขาต้องเล่น 3 แมตช์นะเขาต้องติดทีมชาติไทยโดยสมบูรณ์นะ เราควรจะดึงมาได้แล้วครับ ในช่วงตั้งแต่เนี่ยเดือนกันยายนเนี่ย นะครับในช่วงคิงคัพไปจนถึงแมตช์ที่เราจะเจอไชนีสไทเปเหลือเพียง 4 แมตช์เนี่ย ก่อนที่จะหมดโอกาสในการเตรียมทีมนะครับ ที่เหลือนะถ้าอายุเกินเนี่ยเราก็มาประคองทีมช่วยเท่านั้นเองครับอย่างพี่เจพี่มุ้ยเนี่ยนะครับ หลายๆคนนะครับประคองได้ แต่จริงๆแล้วนักเตะที่จะไปจริงๆเนี่ยก็คือรายชื่อที่ผมไล่รายชื่อให้ฟังเราควรจะดึงมาได้แล้วครับ เราเหลืออีกไม่กี่แมตช์แล้วนะครับเราก็จะหมดทัวร์นาเมนต์หลักในการที่จะ ให้น้องๆเข้ามารวมตัวกันแล้วนะครับ นักเตะที่มีประสบการณ์จากยุโรปเนี่ย แน่นอนครับจะยกระดับทีมเราได้แน่นอนและนักเตะที่ผมกล่าวถึงมาทุกคนเป็นคนไทยทั้งสิ้น ไม่มีรอยตะเข็บไม่มีรอยต่อครับ นักเตะอย่าง จูดซุนซับเบลนะครับนักเตะอย่างเอราวันกาดิเย่ นะครับนักเตะอย่างพิรวัตรฟินบาวเนี่ยไทยแท้ครับพิรวัตรฟินบาวอ่ะ 100% ครับ ทีมชาติเยอรมันรุ่นU18 เนี่ย เกรดนี้ครับ ถ้าเรียกมานะเราจะมีมาจากคาสรูมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีนักเตะมาจากโอลิมปิกลียง มีนักเตะมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ หลายๆสโมสรครับที่ทีมที่ต้องมาเจอเราในย่านเอเชียเนี่ย จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยละครับ ถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับ ผมคิดว่าเรามีทรัพยากรมากพอที่จะไปฟุตบอลโลกปี 2030 ได้อย่างมีลุ้นแน่นอนครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชียเปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษสุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชียเปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษสุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพท ทริกุสตาสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสัน passion แห่งสายเลือดไทย เปิดมั่นบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะยับเหยียบประทาลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร